ของสองนางเอกสาวครับ น้องวิวสุทธิตาครับ รับบทเป็นสุมามานและนางเอกเสียงระมุนน้องนุ่นยาดา รับบทเป็นสุมนทา สองลูกสาวของท่านนามหารามินเตี้ยหวานอ้อยปั้นรับใช้ผู้ชมครับ รักต้องห้ามจากการแสดงในหน้าเวทีของอดิเทพฟ้ารุ่งดูกันให้จบนะครับยิ่งดึกยิ่งสนุกยิ่งดึกยิ่งขำนะครับวันนี้เราเอาเรื่องขำๆแสดงให้ผู้ชมได้ดูกันจะได้ไม่เครียดนะครับรับรองว่า เราจะเปลี่ยนแปลงและเพิ่มฉากการแสดงให้มากยิ่งขึ้นนะครับและวันที่ 8 ไปพบกันที่วัด บางฝากนะครับตำบล ย่านยาวนะครับอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีไปพบกับเรื่องใหม่ของอดิเทพฟ้ารุ่งรับใช้สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
ทุกคน รู้เห็น เป็นนางห้าม ดุจดอก ไม้ งาม สง่า ทำตามประสงค์ ในวงศา มิมีใครกล้า ล้ำเส้น เราคอยทำตาม ความถูกต้อง ไม่เคยบกพร่องน้องพี่ ทั้งเรือนสาม น้ำสี สรรสร้างความดี โดดเด่น ทำตามประสงค์ ต้องสั่งแจ่มแจ้งประจักษ์ ชัดเจน น้องพี
สุมนทาเขาแอบรักจเรชายอยู่นะคะ
่ น้องพี่รู้หรือไม่ สิ่งที่พี่และท่านพ่อมหารามินเป็นห่วงมากที่สุด นั่นก็คือตัวของเจ้า
พี่จะมาเป็นห่วงฉันทำไมฉันโตเป็นสาวแล้วเนี่ย
เจ้าอย่าคิดนะว่าพี่คนนี้ไม่รู้ว่าจิตใจของเจ้าลึกๆน่ะชอบใครอยู่
อ้าว
สิ่งใดควรทำไม่ควรทำนะน้องนะ ที่สำคัญเลยพี่อยากจะบอกให้น้องรู้ เจเรชัย เป็นเพียงแค่ ทหารเลี้ยงม้า ที่สำ
พวงนะคะ
ต้องทำตัวให้มีค่า ให้สม กับที่เป็นลูกสาวของท่านน้ามังมหารามิน
บอกให้ดูพี่เป็นตัวอย่างก็พอแล้ว
แน่นะ
จะทำอะไรก็แล้วแต่
เออทำไมอ่ะ ทำอะไรให้น้อง
นึกถึงหน้าพี่
ก็เป็นกุลสตรีไง
นึกถึงหน้าท่านพ่อบ้าง
ฉันรู้แล้วฉันจะทำอะไรให้พอดีแล้วกันเอาแค่พองามพองามนะจ๊ะ
ลาพักราชการมากี่วันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องถามฉันรู้ตัวว่าฉันครบแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับเลยวันนี้แหละ
ถ้าเช่นนั้นอย่าทะเลถลายรีบกลับไปหาฟ้าหญิงสุรวดีส่วนทางนี้พี่จะจัดการดูแลท่านพ่อเอง
จ้า
อนาคต วันข้างหน้า ไม่กล้าทำนาย จะโชคดี หรือโชคร้าย อย่างไร ไม่ ไหว ทุกข์
ในวงกลมโลกกว้าง เดินบนทางที่ผิดถูก มีทั้งสุข และทุกข์ ก็ ต้องลุกขึ้นสู้ กับมัน
ทั้งสองก็แยกทางกันนะคะสุมามาก็กลับบ้านไปหาพ่อผู้ชม